สวัสดีครับวันนี้นะครับจะมีกรณีศึกษาอยู่เรื่องหนึ่งซึ่งอยากจะมาขอแชร์กันนะครับเป็นเรื่องของคนคนหนึ่งที่สามารถแก้หนี้ได้ด้วยชานมไข่มุก เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องของรปภ.คนหนึ่งรปภ.คนนี้นะครับเป็นหนี้นอกระบบอยู่ที่ประมาณ 30,000 บาท วันนั้นนะครับรปภ.ท่านนี้ก็มาปรึกษาผม จะทำยังไงถึงจะแก้หนี้นอกระบบ 30,000 บาทนี้ได้เพราะเจ้าหนี้ตามทวงหนี้ทุกวันทุกวัน นะครับผมก็เลยบอกว่าอย่างนี้แล้วกัน ช่วยบอกผมหน่อยรายรับอยู่ที่เท่าไหร่รปภ.คนนี้นะครับมีเงินเดือนอยู่ที่เดือนละประมาณ 9,000 บาทบอกโอเคเงินเดือนเดือนละ 9,000 บาทและพี่มีการใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นมากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างรปภ.บอก ผมจ่ายแต่ของที่จำเป็นอย่างเดียวเลยนะประหยัดทุกอย่างแล้วไม่รู้จะประหยัดยังไงอีกก็เป็นหนี้ อย่างนี้กว่า ทำบัญชีกันสักเดือนหนึ่งแล้วกัน ผ่านไป1เดือนรปภ.คนนี้ก็บัญชีรายรับรายจ่ายนะครับซึ่งกรอกตัวเลขตามจริงให้ผมดู สิ่งหนึ่งที่เห็นนะครับก็คือว่าบนเงินเดือนนะครับ 9,000 บาทรปภ.คนนี้จ่ายในเรื่องของการเดินทางเนี่ยอยู่ที่ 4,000 บาท กับอีกตัวเลขหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการกินชานมไข่มุกรปภ.คนนี้กินชานมไข่มุกแก้วละ30 บาทวันละ3แก้ว นะครับก็ตกคร่าวๆก็วันละ100 บาทแล้วกัน30 วันคือประมาณ 3,000 บาท เงินเดือน 9,000 นะครับจ่ายค่าเดินทางไป 4,000 จ่ายชานมไข่มุกไปอีก 3,000 บาท เหลืออยู่ 2,000 บาท ต่อให้ใช้จ่ายอย่างจำเป็นหรือกระบิกระสินยังไงก็ตามเป็นหนี้แน่นอน 2,000 บาทไม่มีทางพอใช้ ผมก็เลยบอกรปภ.คนนี้บอกว่า พี่ ถ้าพี่อยากจะแก้หนี้ตัวนี้ให้ได้จริงๆนะครับพี่ต้องจริงจังนะอย่างแรกที่ผมต้องขอให้พี่ทำเลยก็คือ ลดหรืองดกินชานมไข่มุกได้ไหม ถ้าพี่แค่ ลดชานมไข่มุกนะครับวันละ2แก้วนะครับจากเดิม3แก้วต่อวันเหลือแค่วันละแก้วพี่จะเก็บเงินได้ถึงเดือนละ 2,000 บาทเลยทันที ผ่านไป3เดือนนะครับรปภ.คนนี้ก็เอาบัญชีรายรับรายจ่ายที่ทำตลอด3เดือนให้ผมดู สิ่งความเปลี่ยนแปลงอันนึงนะครับที่เห็นแล้วตกใจเลยก็คือ ชานมไข่มุกรปภ.คนนี้ไม่ใช่แค่ลดชานมไข่มุกนะครับเลิกกินชานมไข่มุกเลย เท่ากับเขามีเงินเก็บเพิ่มขึ้นถึงเดือนละ 3,000 บาทเลยทันที กับอีกตัวเลขหนึ่งนะครับที่เห็นแล้วตกใจมากๆเลยก็คือค่าเดินทางจากเดิมมีค่าเดินทางนะครับอยู่ที่เดือนละประมาณ 4,000 บาท กลายเป็น0 บาทเลยทันที ผมก็สงสัย เอ๊ะพี่กรอกตัวเลขตามจริงเปล่า ค่าเดินทางเป็นไปได้ไงเหลืออยู่0 บาทรปภ.ก็บอก ผมใช้วิธีนี้ครับ ตื่นเช้ามากขึ้นแล้วนั่งรถเมล์ฟรีภาษีประชาชนจากการงดชานมไข่มุกจากการประหยัดการเดินทาง นอกจากทำให้รปภ.คนนี้นะครับประหยัดเงินนะครับเก็บเงินได้มากยิ่งขึ้นแล้วยังมีผลดีต่อสุขภาพสุขภาพแข็งแรงเพิ่มขึ้นด้วย นะครับมีเงินเก็บเพิ่มขึ้นถึงเดือนละ 7,000 บาท แค่ 6 เดือนรปภ.คนนี้ก็สามารถแก้หนี้ได้ เพราะฉะนั้นการแก้หนี้นะครับไม่ใช่เรื่องยากขอแค่เรามีวินัยตั้งใจทำจริงนะครับอย่าท้อ นะครับเราก็จะประสบความสำเร็จแก้หนี้ได้ทุกคนครับสวัสดีครับ